เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ต่อไปนี้คือคลิป เกี่ยวจาก Facebook ของคนที่ชื่ออนุทิน ชาญวีรกูล
เสี่ยหนูพรรคภูมิใจไทย
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
เอากันอย่างนี้ครับ ชมคลิปกันก่อนแล้วประเดี๋ยวจะบรรยาย
ไปดูคลิป เออ
ประเดี๋ยวจะบรรยาย
ค่ะ
มันมีทีเด็ดที่ขาด
อืม
เกี่ยวพันกับดอกไม้บานในหัวใจใครบางคนอีกแล้ว
งั้นไปชมคลิปก่อนดีกว่านะคะเชิญค่ะ
二唔緊要，
嗯？
落雨唔緊要。
呢個會跣水嘅，跣水。
係咩嚟啊？跣水
誒、即係如果
，repellent 係咪？
誒、又唔又唔至於係防水嘅，跣水咯，所以啲水會跣嘅。
跣水兩千七。
二千七，覺得你幾後生呢個？
呢個咧？
呢個你試下先，因為呢個咧得返四十二碼啦。呢個要幫你睇下。
呢個係係係 sweater
誒，呢個 jacket，呢個可以咁
兩兩樣。
咁啦，可以咁都得，兩個着。你陣間去邊？
試一下。
好啊，冇問題。你陣間去邊度啊？去都冇買，
嚇？
去東南。
นี่ก็แล้วกันนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ในคลิป คุณอนุทิน ชาญวีรกูล เข้าไปในร้านเสื้อแห่งหนึ่งเข้าใจว่าฮ่องกงเข้าใจว่าฮ่องกง
อืมอืม
ไปเลือกซื้อเสื้อและกำลังลองเสื้อ ส่งภาษาจีนกลางกับคนขาย
ใช่ค่ะพูดภาษาจีน
เอาคลิปนั้นมาโพสต์ใน Facebook ของตัวเอง
ส่วนตัวอืม
และพร้อมกับบรรยายเป็นภาษาไทยว่า
อ้วเป็งคงทายร้อยปูเซงหมายถึงเขาเขียนแบบนี้นะ แล้วก็มี slash sharp นะคะคำว่าเสียงในฟิล์มไม่มีคำบรรยาย
ผมสงสัยใครเป็นคนถ่ายคลิปนี้
ว่า อืมไปกับใคร
ใน นี่ไงไปกับใคร
ไปกับใคร
ไปกับใคร ใครที่ใครที่สามารถอยู่ติดตัวเสี่ยหนู
เดี๋ยวไลน์มาตอบ
ในทีนี้
อืม
และสามารถถ่ายคลิปของเสี่ยหนูในอิริยาบถส่วนตัวได้ขนาดนี้
ไม่ได้ถ่ายเองแน่นอนถ้าจากภาพไม่ได้ถ่ายต้องมีอีกคนหนึ่งถ่ายให้
กระซิบนิดเดียว คนข้างๆเสี่ยหนูไม่ใช่คนเดิมแล้ว
เหรอคะ
คือคือคุณอนุทินผมเพิ่งทราบนะเป็นผู้ชายที่สุดยอดโรแมนติกเลย
อืม
และชีวิตของคุณอนุทินเนี่ย โรแมนติกได้ตั้งหลายๆครั้ง
เหรอคะ
แปลเป็นภาษากวีว่าดอกไม้บานในหัวใจได้ตลอดเวลา
โอ้ดูเป็นคนมีความสุขนะ <laughs> คุณอนุทิน
ดอกไม้ดอกใหม่ของคุณอนุทินชื่ออะไรผมก็ยังรู้เลย
โอ้โหเหรอคะแล้วจะบอกไหมคะ
เป็นนักธุรกิจ
เหรอคะสวยไหมคะ
พอประมาณ
อืม
พอประมาณ
ดังไหมคะ
ดัง
โอ้เหรอคะ อืม
ดัง
เดี๋ยวคุณอนุทินคงจะไลน์มาตอบคุณดนัยนะคะ ว่าวันนั้นใครถ่ายคลิปให้
นามสกุลของผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่อุณากูล
<laughs> อืม
และก็ไม่ใช่จันทรสมบูรณ์
อืม
อยากรู้ว่านามสกุลอะไรดอกไม้ดอกใหม่ที่ทำให้หัวใจของเสี่ยหนูเบ่งบานมีความสุข
ค่ะ
ติดตามตอนต่อไป
โอ้โห มีกักนะ อ่ะ ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะ